ราศีถัดมาครับก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเรื่องงานครับเป็นยังไงบ้างโอ้โหมีปัญหามีความเครียดมีความวิตกกังวลจะถูกหลอกถูกโกงทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยดีครับรวมถึงปัญหาด้านการเงินด้วยนะครับนะระวังสุขภาพด้วยนะครับเขาบอกว่าชาวลัคนากรกฎจะหมดเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพดังนั้นเลยครับคนลัคนาราศีกรกฎจะต้องเตรียมตัววางแผนให้ดีนะครับแล้วก็เรื่องความรักคนโสดถือว่ามีเสน่ห์คนมีคู่ไม่ค่อยดีครับระวังจะมีปัญหามีปากเสียงกันนะครับเรื่องโชคลาภไม่โดดเด่นเลยครับสำหรับชาวลัคนากรกฎนะฮะเพราะใครที่อยากจะลงทุนอยากจะเสี่ยงโชคต้องเบรกต้องเบานะครับภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะฮะถึงแม้ว่าอุปสรรคจะเข้ามาปัญหาจะมากมีแต่คนลัคนาราศีนี้จะเกิดเรื่องราวที่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดกรกฎคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับในช่วงของปลายเดือนนะครับคุณจะแก้ไขสถานการณ์แล้วก็เอาอยู่แน่นอนครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับเรื่องงานครับเขาบอกว่าคนลัคนาราศีนี้จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนใครที่คิดโปรเจกต์ขยายงานใครที่อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับใครที่จะเสนออะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าให้ลงทุนให้เริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ณเดือนกรกฎาคมนี้ครับจะเกิดเรื่องราวดีๆสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ยสวนทางเลยนะครับการเงินนี่ต้องระวังรายจ่ายระวังถูกโกงถูกหลอกการเงินไม่ดีติดติดขัดขัดมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องวางแผนการเงินด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักครับคนโสดถือว่ามีเสน่ห์มีโอกาสที่จะได้คู่ความรักค่อนข้างดีคนมีคู่มีโอกาสที่จะไปหวานชื่นรื่นรมใครที่คบหาดูใจก็มีองค์เกณฑ์ในการแต่งงานนะครับถือว่าความรักเนี่ยโดดเด่นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับสุขภาพก็ดีขึ้นฮะโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายวันหายคืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่ต้องระมัดระวังกระดูกกล้ามเนื้อด้วยนะครับเรื่องโชคลาภมีโอกาสไหมก็ต้องบอกว่าลองดูครับจากเลขทะเบียนรถเลขใกล้ตัวนะครับมีโอกาสนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับภาพรวมครับเขาบอกว่าถึงแม้ปัญหาจะมากมีแต่นาทีนี้ราศีสิงห์เอาอยู่นะครับแล้วก็มีข่าวดีครับสำหรับคนที่แต่งงานและอยากจะมีบุตรลัคนาราศีสิงห์คุณอาจจะได้โชคเป็นสัตว์สองเท้าหรืออาจจะตั้งครรภ์นั่นเองครับ เอาละฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกันครับเรื่องการงานมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์โยกย้ายมีเกณฑ์ movement ทำอะไรก็แล้วแต่จะประสบผลดีถ้าเดินทางด้วยถ้าเป็นเซลล์ด้วยถ้าขายเกี่ยวกับพวกรถยนต์นะครับหรือว่าด้านเกี่ยวกับยานพาหนะเนี่ยชาวลัคนาราศีกันจะมีข่าวดีครับรวมถึงครับใครที่อยากจะซื้อรถใหม่ถอยรถในเดือนนี้ถือว่าดีและเป็นมงคลนะครับรถคันนี้ก็จะนำพาในเรื่องของงานเข้ามาในเรื่องของเงินเข้ามาครับการเงินก็ถือว่าดีครับแต่ว่ารายจ่ายก็มากมีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายนะครับส่วนเรื่องของ ความรักไม่ค่อยดีครับระวังรักสามเศร้าระวังมีปัญหาระวังไม่สมหวังสำหรับคนโสดคนมีคู่ระวังความคิดระวังขัดแย้งขัดใจกันนะครับสุขภาพเป็นยังไงบ้างแข็งแรงสมบูรณ์นะครับสุขภาพร่างกายดีนะครับนอกจากชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ในการซื้อรถใหม่ครับการโยกย้ายที่อยู่การซื้อบ้านใหม่ก็มีข่าวดีสำหรับราศีนี้นะครับโชคลาภเงียบสนิทสิทธิ์สายหน้าครับแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องความทุกข์ความเครียดไมเกรนนะครับปัญหาต่างๆจะก็มีเข้ามานะครับในเดือนนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าคนลัคนาราศีกันจะปวดหัวบ่อยเครียดบ่อยนะครับยังไงก็ดูแลเรื่องสุขภาพกายใจด้วยนะครับ